ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hikari Solution Hikari Weekly Study EP 5 hourensou ฮิคาริจะมีการประชุมทุกเช้าก่อนเริ่มงาน โดย MD ทิมซังจะกล่าวทักทายพนักงานในทุกๆเช้า โดยจะพูดเกี่ยวกับระบบการจัดการ ระบบการสื่อสาร และ mindset ต่างๆ ที่สำคัญในการทำงานและธุรกิจอื่นๆ โดยเชื่อมโยงข่าวสารจากประเทศญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆทั่วโลก EP นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ hourensou ซึ่งเป็นคำย่อมาจากภาษาญี่ปุ่นคือโฮโกคุ เรนราคุ และโซดาน ภาษาไทยจะมีความหมายตรงกับคำว่า การรายงาน การติดต่อ และการปรึกษานั่นเองค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าทำไมคำว่า hourensou เกี่ยวอะไรกับผักโขมล่ะคะ เพราะว่าผักโขมในภาษาญี่ปุ่นอ่านว่า hourensou นั่นเองค่ะ และเป็นคำย่อของการรายงาน การติดต่อ การปรึกษายังไงล่ะคะ และผักโขมหรือ hourensou ก็มีความสำคัญคือเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนที่ป๊อปอายชอบนั่นเองค่ะ และคนไทยก็เรียกผักโขมแทนความแข็งแรงของร่างกายใช่ไหมคะ ในบริษัทญี่ปุ่น หากคุณเข้าร่วมงานกับบริษัทใหม่ คุณจะได้รับการสอนเรื่อง hourensou ซึ่งเราให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอันดับแรกเลยนะคะ สำหรับ hourensou นั้นทุกคนอาจจะรู้จัก แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันแบบเจาะลึก และทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานของตัวเองได้เลยนะคะ ประการแรกคือ การเรียงลำดับ hourensou เริ่มต้นจากการรายงาน การติดต่อ และปรึกษา เนื่องจากเราฟังจนชินแล้ว แต่ในทางปฏิบัตินั้นไม่ใช่เลยค่ะ เพราะที่ถูกต้องจริงๆแล้วต้องเป็นโซเรนโฮ ปรึกษา ติดต่อ แล้วค่อยรายงานนั่นเองค่ะ ลำดับการใช้งานที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้นะคะ คือโซเรนโฮ ปรึกษา ติดต่อ และรายงานค่ะ เป็นการเรียงลำดับที่สามารถนำมาปรับใช้ได้จริง เริ่มต้นด้วยการปรึกษาหารือกันในครั้งแรก คือการถามความคิดเห็นจากเจ้านาย หรือหัวหน้างาน หากคุณเจอทางตัน หรือไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเอง หากการตัดสินใจเพียงลำพัง อาจทำให้เกิดปัญหาใหญ่ได้ ดังนั้นการปรึกษากันตั้งแต่แรกก็สำคัญมากๆเลยทีเดียวค่ะ การเป็นผู้ปรึกษาที่ดี พนักงานควรทำการบ้านมาก่อนทุกครั้ง เตรียมทางเลือกให้กับเจ้านายเสมอ เพื่อจะได้มีตัวเลือกในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อทำให้ไม่เสียเวลาด้วยนะคะ ไม่ควรถามเจ้านายว่าต้องทำอย่างไร ถือว่าเป็นการปรึกษาที่ไม่เหมาะสมเลย การเป็นที่ปรึกษาที่ดีคือ เตรียมตัวเป็นอย่างดี ใช้ประสบการณ์ในการทำงานออกความคิดเห็น ยกตัวอย่างเช่น ฉันคิดว่าแผน A ดีในแง่ของคุณภาพ ส่วนแผน B และ C ไม่ดีในแง่ของต้นทุน ด้วยวิธีนี้จะช่วยให้เจ้านายตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ แถมยังไม่เสียเวลาด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ การศึกษาเกี่ยวกับ hourensou ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ภารกิจของเราคือทำให้ทุกชีวิตในองค์กรมีความสุขเท่าที่จะเป็นไปได้ ชีวิตดีมีสุข โดยการเพิ่มมูลค่าทรัพยากรมนุษย์ให้สูงสุด สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ HIKARI Solution และ Hikari Thailand โปรดดูที่หัวข้อภาพรวมได้เลยนะคะ พวกเราหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะโซเรเดวะ ไซโยนาระ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ